เอาละครับผม สวัสดีครับ พบกับช่อง Model Shop All cartoon กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมารีวิว Figuarts Kamen Rider Eternal นะครับผม อันนี้จะเป็น Eternal 2.0 นะครับ ไม่ใช่ 1.0 นะครับนี่พร้อมแพ็กเกจกล่องน้ำตาลนะครับ กล่องน้ำตาลในที่นี้คือกล่องไปรษณีย์ของทางญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งจะห่อบรรจุ ผลิตภัณฑ์ของเล่นอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือแกะมาให้ ชมกันได้เลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่คือหน้าตากล่องนะครับผม เป็น Eternal กล่อง iPhone นะครับ หลายๆคนก็จะเรียกว่าเป็นกล่อง iPhone นะครับ นี่ของแท้มีโลโก้ตาบันไดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีงานจีนงาน KO ซึ่ง หน้ากล่องจะไม่เหมือนงานแท้นะ เพื่อนๆสบายใจได้ แต่ซื้อขาย ของแท้ 2.0 ก็อย่าลืมโดนย้อมแมวนะ เช็คกันดีๆ โอเค เรามาดู box art ข้างหลังกันจะเป็นการจัดท่าทาง มีการใส่ผ้าคลุม แล้วก็เปลี่ยนเรื่องของท่อนแขน ใช้ไก่อาร์ม memory หรือรวมถึงแบบตอนบ้าคลั่งอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งสามารถไป จัดแต่ง ถ่ายรูปอื่นๆได้ ส่วนอันนี้จะเป็นร่าง Red Flame นะครับ จะเป็นของ 1.0 นะ 2.0 เพื่อนๆต้องไปตามงานจีนนะ ซึ่งมีเห็นหลายๆคนเปิด pre แล้ว อันนี้จะเป็นผ้าคลุม ซึ่ง 1.0 นะ อันนี้เป็น 1.0 แต่ 2.0 เนี่ยมีละเป็นงานจีน นี่จะเป็นงานบล็อก ของ 1.0 เหมือนกันนี่ เห็นไหมนี่ความต่างเลย นี่ผ้าคลุมสังเกตเลยโคตรแข็งเลยนะ มันไม่แปลก เพราะเนื่องจากว่า 1.0 สมัยก่อนมันนานแล้วครับ ซึ่ง 2.0 เนี่ยไอ้รู้สึก Eternal เนี่ยมีมาเมื่อไม่กี่ปีก็คือ 5 ปีขึ้นไปนั่นเอง 1.0 นะมีมาก่อนละ พูดง่ายๆคือมีตั้งแต่แบบซีรีส์ฉายออกมาอะไรอย่างนี้ โอเค นี่จะเป็นในส่วนของใบปิดนะครับนี่ยังไม่ได้แกะทรงแกะซีนอะไรเลยนะ ซึ่งงานนี้ก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ จะมีมาให้ เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนใบโบชัวนั่นเองนะ เป็นเกี่ยวกับ Eternal นั่นเอง ต่อมาก็ เป็นส่วนของรีวิวว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ มีอาวุธ มีดาบ มีไกอาร์ memory อีก 3 ชิ้นนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ระวังดีๆนะ เพราะว่ามันชิ้นมันเล็กมากๆ แกะไม่ระวังกระเด็นหาย ต้องไปหาโมหรืออะไรมาเองนะ ไม่มีขาแยกนะครับ นี่จะมีให้ใส่ memory ก็คือจะมีชิ้นส่วนให้ใส่เต็มเลยโอเค ไปลุยกันต่อ ก็จะมาดูในส่วนของ detail อื่นๆตามซีรีส์นะครับนี่จะเป็น detail ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ detail เข็มขัด หรือจะเป็นตัวไกอาร์ memory นะครับโอเค นี่สลับตัดมาในส่วนของอีกถาดหนึ่งนะครับ เป็นถาดข้างในก็จะเป็นผ้าคลุม ในส่วนของแผงมือนะ มีหลายคู่เลยเดี๋ยวปุ๊บเขย่ามาให้ดูกันเลย โอ้โหเอาออกยากนิดนึงโอเค อันนี้ให้เพื่อนเห็นจะมือนี่ให้มาเยอะมากเลยนะประมาณ1 1 1 1 3 4 5 6 6 คู่12มือไม่รวมกับที่ติดในตัวนะ นี่จะมีเมมมีอะไรมีให้เต็มเลยไปเปลี่ยนสลับเล่นกันตามสบายการันตีว่าตัวนี้คุ้มมากๆส่วนราคา rate ปัจจุบันก็จะอยู่ที่แล้วแต่สภาพแล้วแต่ทุนแล้วแต่พ่อค้านะครับแต่ที่แน่ๆคือ 7,000 ขึ้นไปแน่นอนนะเพื่อนๆไปตามหากันได้เลยคุ้มค่ามากตัวนี้ โอเค ให้ดูถาดที่2ไปแล้วนี่เราจะมาแกะ มาดูรีวิวกันเลย ส่วนในของตรงนี้นะครับต้องค่อยๆแงะพลาสติกออกนะเพราะว่าถ้าแงะแรงนี่ memory กระเด็นแน่นอนการันตีได้อันนี้กระเด็นแน่ๆเพราะเคยเจอกับตัวมาแล้ว นี่ตอนออกเดี๋ยวขอเทปใสมาปิดตรงนี้นิดนึงอย่างน้อยเนี่ยตอนเอาตัวออกเนี่ย memory จะอยู่ในถาดกล่องแน่นอนนะครับ โอเคค่อยๆเอาตัวออกมาเลย ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าเข่ามันมีสิทธิ์หักได้เหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆจับไม่ดีปุ๊บหักคามือจบเลยนะราคาร่วงทันที เป็นไงสีขาวแบบสวยๆมาเลยเห็นไหม นี่มันต้องแบบนี้ สมส่วนเหมือนสูตร Actor เลย ทีนี้ถ้าจะแบบเหมือนแบบสูตร Actor จริงๆเนี่ยก็คงต้องไปงาน RAH นะครับผมซึ่งจะเป็น จุดขยับ1:6เหมือนพวก Hot Toy ที่เป็นงานผ้าไปเลยนะอันนี้ตัว Figuarts ก็คือย่อส่วนเป็น1:12มาอีกทีหนึ่ง แต่ detail โดยรวมเนี่ย สายจุดขยับเนี่ยชอบมากเลย ใน detail ขา memory ให้ใส่ นะข้อต่อสีลง detail รายละเอียด ตัวนี้โอเคสุดเลย พูดถึงจุดขยับอันนี้จะดีหน่อย เห็นไหมกลางปุ๊บไหลมันตามด้วยจะไม่เหมือนกับตัวอื่นที่แบบไหลมันจะแข็งมาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือข้อดีของ 2.0 นะบางตัวนี่ติดแงกเลยแบบติดไหลเงี้ย จะยกแขนไม่อิสระแต่ 2.0 นี่จะหายห่วงได้เลย ปึ๊บเปิดมามาดูข้อแขนข้อศอกเอ้ยมันแข็ง เอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งขออภัยที่อาจจะขยับได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นดีไม่ดีนี่หักคามือไม่ดีอันนี้เกิดเพื่อนๆเจอประสบปัญหานี้แช่น้ำอุ่นนะครับน้ำร้อนไปเลย 5-10 นาทีแล้วค่อยๆจับขยับนี่ส่วนขานี่ปกติเลยอันนี้ไม่หักไม่กาวไม่หลวมแข็งแรงโอ้แข็งจนงอลำบากนิดนึงนะเพื่อนๆเอาไปแช่น้ำร้อนได้เลย นะไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะตรงนี้มันเป็นพลาสติกอยู่แล้ว นี่จะขยับไปนิดนึงเนี่ยให้เห็นเลยว่านี่มันไม่ได้หักไม่ได้กาวนะแต่คือไม่ได้ขยับมานานในกล่องแค่นั้นเอง นี่ในส่วนของ ตัว Eternal ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ต่อมาจะให้ดูความแตกต่างผ้าคลุมของ 1.0 ใช่ไหมการจัดท่าทางมันจะแข็งทื่อแต่ส่วนของ 2.0 ผ้าคลุมตัวนี้จะดัดได้นะครับผม จัดท่าทางได้เลยพูดถึงผ้าคลุมเราก็มารีวิวผ้าคลุมกันเลย นี่จะเป็นอย่างนี้นี่ผ้าคลุมจะเป็นดัดได้นะครับตัวนี้นี่แผงมือให้มาดูชัดๆมีเยอะมากเรื่องแผงมือ เดี๋ยวมาดูนี่ผ้าคลุมจะเป็นอย่างนี้อันนี้นี่จะแข็งอยู่แล้ว นะเอาไว้แบบถอดหัวปุ๊บสวมใส่ได้เลย นี่โอ้นี่เห็นไหมยังมีกาวเหนียวอยู่เลยก็คือแบบเดิมๆมาเลยครับไม่ได้มีการ อะไรแต่อย่างใดเลยนี่แกะมาเรียบร้อยแล้วไม่มีขาดนะบอกก่อนนะเพื่อนๆนะเขาแค่แบบแค่ติดอยู่เฉยๆแค่นั้นเองอันนี้เป็นลวดเป็นดัดได้นี่ผ้าคลุมนี่ก่อนมันเจ๋งก็ 1.0 คือตรงนี้นี่แหละ ซึ่งอยากให้ลุงบันนี่ทำผ้าคลุมที่มันดัดได้เยอะๆไม่ใช่แบบทำเป็นยางแล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนี่จัดท่าทางไปจัดเอาตามนี้ โอเครีวิวไปบ่นไปก็ช่องนี้นี่แหละครับ นี่ต่อมาก็ให้ดูในส่วนของ detail ที่เป็น part เปลี่ยนตามเกาะอกก็ดีเกาะแขนก็ดีนี่จะมี detail ต่างๆเป็นลายไกอาร์เมมโมรี่ เป็นไง เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเนี่ย detail เนี่ยมีสัญลักษณ์แต่ละ mem เนี่ยอย่างเงี้ย คือความละเอียดบรรจงดีแต่ถ้าเป็นพวกตัวที่ราคาไม่แพงมากนี่คือบางทีไม่ได้ลง detail อะไรมาเลยนะให้เพื่อนๆไป paint เอาหรือติดสติกเกอร์เอาก็มี ยกตัวอย่างก็จะมีเช่น 01 ที่เป็นตัว key เนี่ยเนี้ยรับรองไปหาติดสติกเกอร์กันเอาเองหรือไลวอตของ GO อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้ากับ 2.0 เนี่ยปัญหาตรงนี้จะไม่ค่อยมี นี่ให้ดู detail ชัดๆเนี่ยขนาดข้างๆยังลง detail โอเคเลยนะ เพื่อนๆคงต้องหามาซื้อบ้างแล้วล่ะ อันนี้ต่อไปอยากให้รีวิวตัวไหนก็ลองเม้นต์มาเยอะๆนะโอเคกลับมาเข้าเรื่องยัดเข้ากล่องก่อนแล้วกัน สักครู่นะครับผมยัดเข้ากล่องแป๊บ มันไม่ตรงล็อกอ่ะ โอเค ยังไม่ตรงอีก เรียบร้อย ปึ๊บ ข้อเสีย ตรงนี้มีไหมไม่รู้แต่ตัวนี้สวยมาก โอเคเมื่อใส่ผ้าคลุมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง ใส่ผ้าคลุมแล้วสวยเลยเห็นไหม อันนี้ข้อควรระวังนะครับของเอทานอลก็คือเห็นช่วง ที่เป็นเกาะข้างหน้านะครับมันหลุดง่ายๆเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็เช็คให้ดีนะครับว่ามาชิ้นส่วนตรงไหนมีตกหล่นหรือไม่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับรีวิว Eternal 2.0 นะครับผมอ่ะปุ๊บขายของกันหน่อยตอนนี้ทางเพจ Model Shop All cartoon นะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดเดียวกับ Shopee เลย 1 2 3 ซื้อ 300 ส่งฟรีซื้อ 500 ก็ลด 10% อันนี้หน้าเพจนะครับผมส่วนซื้อเกิน 850 บาทลดไปอีก 12% นะครับก็จะลดเป็น 1 2 3 ไปเลยนี่เป็นร้าน Shopee นะครับผมแล้วเจอกันขอบพระคุณครับ